ทำอะไร
หนูจะขอโทษ
หนูทำอะไรผิด
หนูไม่ได้ซักผ้า พ่อก็เลยโกรธหนูอะ
เหรอ
ใช่
อ่ะ ไป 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 เอา ไปไหน อยู่ไหม เต้นไปตวย เต้นด้วย <laughs> หมุนอย่างเงี้ย หมุนดีๆ สิ อ่ะ หมุนไปกันลูก เออ
หนูอุตส่าห์ทำเลยนะ
อ่าฮะ ขอโทษพ่อ กอดพ่อก่อน บอกพ่อก่อน พูดว่า
ขอโทษ
เรื่อง
ที่หนูไม่ได้ซักผ้า
ไหนดูสิ ดูหน้าหน่อย ร้องไห้ทำไม พ่อให้อภัยแล้วเหรอ พ่อให้อภัยแล้วเหรอลูก
ทุกอย่างทุกสิ่งลูก พ่อให้หนูได้หมด หนู
ຄອບຄົວຂອງຕຸກຕາເປັນຄອບຄົວທີ່ແຄຄວາມຮູ້ສຶກກັນຫຼາຍ. ທຸກໆເລື່ອງໃນຊີວິດທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນເລື່ອງເລັກ ເລື່ອງນ້ອຍ ເລື່ອງໃຫຍ່ ເລື່ອງຫຍັງກໍຕາມແຕ່ ເວລາທີ່ແມ່ນໃຜທີ່ມີຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ບໍ່ໂອເຄໃນໂມເມັນນັ້ນ ຫຼືວ່າມີເລື່ອງທີ່ບໍ່ສະບາຍມົກສະບາຍໃຈໃນຈຸດນັ້ນໆ ພວກເຮົາຈະພາກັນເຄລຍໃຈກັນ. ເວລາທີ່ລູກມີບັນຫາ ຕຸກຕາກໍຈະເຄລຍກັບລູກ ໃຫ້ລູກເຂົ້າໃຈ. ເວລາທີ່ພໍ່ມີບັນຫາກັບລູກ ເຮົາກໍຈະເຄລຍກັນເລີຍ. ເຮົາຈະບໍ່ປ່ອຍໃຫ້ບັນຫານັ້ນມັນໃຫຍ່ໂຕຂຶ້ນໄປ ຈົນເປັນຄຳວ່າເກັບກົດ. ຄົນສ່ວນໃຫຍ່ນີ້ນະ ມັກຜິດກັນຍ້ອນວ່າເຮົາເກັບເລື່ອງເລັກເລື່ອງນ້ອຍໄວ້ໃນໃຈ ແລ້ວເຮົາບໍ່ເຄລຍກັນ. ຖ້າມື້ນີ້ເຮົາຮູ້ວິທີເຄລຍຫົວມົກຫົວໃຈກັນ ເລື່ອງໃຫຍ່ໆມັนຈະບໍ່ມີທາງເກີດຂຶ້ນເຈົ້າ. ເຄສຂອງຕຸກຕານີ້ ຕຸກຕາກະຫວັງວ່າຈະເປັນປະໂຫຍດໃຫ້ກັບຫຼາຍໆຄອບຄົວເນາະ.
แต่แม่จะบอกนะลูก มันคือการให้ความสำคัญกับคำพูดของพ่อที่เขางอน เพราะว่าข้าวหอมไม่ให้ความสำคัญกับคำพูดที่พ่อขอ ความจริงเรื่องมันขี้หมามากเลยเนาะ ผ้าก็แค่สองสามตัวเนาะ ใช่ไหม แต่ว่าพ่อเขาแบบ เขาไม่ได้ขอตลอด เขาแบบนานๆ ขอที แต่ลูกแบบทำเป็นเฉยอย่างเงี้ย พ่อก็เลยไม่ค่อยพอใจ ถูกไหม ถูกไหมลูก เออ ฉะนั้นแล้วก็เวลาที่มีอะไรอ่ะ พ่อขอหรือว่าแม่ขอบางเรื่องก็ช่วยๆ กันนะลูกเนาะ โอเคไหม
เพราะพ่อกับแม่ไม่ได้ว่างตลอด
เออ โอเคไหม อ่ะ กอดกัน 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 ให้อภัยกันเปล่า
มา มา มา
เออ
พ่อกับแม่ไม่ได้ว่างตลอด ไม่ได้อยู่อย่างนี้ทุกวัน นี่พ่อก็ต้องมาทำงาน แม่ก็ต้องทำ